ชุดเดรสชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เหมาะออกหน้างานมากนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีพื้นนะคะ เป็นชีฟอง texture แบบ texture เนื้อทรายเนื้อเขาจะมีความแน่นนิดนึงนะคะ ลูกค้ามีน้ำหนักทิ้งตัว แล้วก็มาพร้อมการตัดต่อ trim นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นกระดุมใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาสวมนะลูกค้าเราปลดกระดุมด้านหลังแล้วก็เป็นซิปหลังนะคะ รุ่นนี้ตัว trim ตัวนี้เราจะแต่งเซาะเลยนะคะ เป็นเซาะแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ ที่ตัวเสื้อแล้วก็ที่แขนเสื้อ ส่วน detail การปักป๊อปลูกไม้นะคะ คือตัวนี้เราทอ trim ขึ้นมาใหม่แล้วเป็นลูกไม้ 3D นะคะ เราจะทอใส่ที่คอเสื้อนะ แล้วก็ที่แขนเสื้อนะคะ พร้อมเพิ่มความหรูความเต็มด้วยชายแขนอัด pleat นี่ตัวนี้เราเอาไปอัด pleat ขึ้นใหม่นะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีความแบบกรุยกรายเป็นพิเศษนะ ดูเต็มขึ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ยาวมาก จะไม่ได้ยาวจนกอมข้อมือนะคะ ส่วนการเข้าเอวจะเข้าเอวแบบไม่ได้เล็กมากออยังเหลือๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็กระโปรงเนี่ยเราจะใช้การรูดแบ่งเป็นชั้นเห็นไหมรูดเพิ่ม volume นะคะ ก็คือจะช่วยพรางช่วงหน้าท้องหรือส่วนเกินต้นขาที่ลูกค้าเนี่ยกังวลตัวนี้คือใส่แล้วสวยเลยนะคะ มาทั้งหมด 3 สีเป็นโทนสีออกงานปลายปีได้หมดเลยนะคะ สีชมพู basic ค่ะ ใครอยากมีออกงานแต่งนะคะ อยากซื้อติดไว้รุ่นนี้ชมพูได้เลย หรือใครมีออกธีมแดงเขียวนะคะสองสีนี้ก็คือเป็นสีสดที่สวยมากไม่มืดไม่ drop นะคะ แล้วก็ด้านในเราจะเย็บกลับนะคะ เป็นซับในแบบผ้ายืดชีฟองนะคะ เป็นเย็บกลับตั้งแต่ซิปลงไปเลย มีไซส์ S ถึง 2XL นะ ตัวนี้อ้อยใส่ไซส์ S นะคะ ชุดเดรสชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เหมาะออกหน้างานมากนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีพื้นนะคะ เป็นชีฟอง texture แบบ texture เนื้อทรายเนื้อเขาจะมีความแน่นนิดนึงนะคะ ลูกค้ามีน้ำหนักทิ้งตัว แล้วก็มาพร้อมการตัดต่อ trim นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือมันจะเป็นกระดุมใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาสวมนะลูกค้าเราปลดกระดุมด้านหลังแล้วก็เป็นซิปหลังนะคะ รุ่นนี้ตัว trim ตัวนี้เราจะแต่งเซาะเลยนะคะ เป็นเซาะแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ ที่ตัวเสื้อแล้วก็ที่แขนเสื้อ ส่วน detail การปักป๊อปลูกไม้นะคะ คือตัวนี้เราทอ trim ขึ้นมาใหม่แล้วเป็นลูกไม้ 3D นะคะ เราจะทอใส่ที่คอเสื้อนะ แล้วก็ที่แขนเสื้อนะคะ พร้อมเพิ่มความหรูความเต็มด้วยชายแขนอัด pleat นี่ตัวนี้เราเอาไปอัด pleat ขึ้นใหม่นะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีความแบบกรุยกรายเป็นพิเศษนะ ดูเต็มขึ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ยาวมาก จะไม่ได้ยาวจนกอมข้อมือนะคะ ส่วนการเข้าเอวจะเข้าเอวแบบไม่ได้เล็กมากออยังเหลือๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็กระโปรงเนี่ยเราจะใช้การรูดแบ่งเป็นชั้น เเห็นไหมรูดเพิ่ม volume นะคะ ก็คือจะช่วยพรางช่วงหน้าท้องหรือส่วนเกินต้นขาที่ลูกค้าเนี่ยกังวลตัวนี้คือใส่แล้วสวยเลยนะคะ มาทั้งหมด 3 สีเป็นโทนสีออกงานปลายปีได้หมดเลยนะคะ สีชมพู basic ค่ะ ใครอยากมีออกงานแต่งนะคะ อยากซื้อติดไว้รุ่นนี้ชมพูได้เลย หรือใครมีออกธีมแดงเขียวนะคะสองสีนี้ก็คือเป็นสีสดที่สวยมากไม่มืดไม่ drop นะคะ แล้วก็ด้านในเราจะเย็บกลับนะคะ เป็นซับในแบบผ้ายืดชีฟองนะคะ เป็นเย็บกลับตั้งแต่ซิปลงไปเลย มีไซส์ S ถึง 2XL นะ ตัวนี้อ้อยใส่ไซส์ S นะคะ